วันนี้นะครับทีมงานของเรา มาครบทีมท่านผอ.นินท่าน ผู้จัดการเสด็จ ผู้จัดการป่าไม้ เขตบ้านโป่งนะครับ นี่อยู่มุมโน้น ผอ.นินรูปหล่ออยู่มุมนี้ อ่านี่รูปหล่อมากครับ รวมทั้งแอดมินแล้วก็รวมทั้งเจ้าพลายงามรูปหล่อ พลายงามรูปหล่อนู่นนะครับอยู่นู่น เดี๋ยวสักครู่เจ้าพลายงามก็คงจะ เล่นน้ำอ่าลงเล่นน้ำ อ่าเดี๋ยวพอเจ้าพลายงามเล่นน้ำ ขึ้นมาเราก็จะตามไปดูเอ่อเมื่อวานนี้ก็มาดูอย่างใกล้ชิดไปรอบหนึ่งละ เมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อเช้าก็ทั้งวันทั้งคืน นะก็ตามดูครับ ดูพฤติกรรม ว่า ความเป็นอยู่ของช้างป่าเนี่ยเขาอยู่ยังไงทำยังไง ไปยังไงมายังไง นี่ตอนนี้ใจถึงนะครับผอนี่เนี่ยใจถึงเดี๋ยวเดินไปหาช้างเลยเนี่ย กะจะว่ายน้ำเข้าไปหาช้าง ดูการแต่งตัวเนี่ยวิ่งเร็วชุดนี้วิ่งเร็ว <laughs> สวยงาม ช้างอยู่บนโน้นผอนินก็อยู่นี่ สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ เข้ามาติดตามดูพฤติกรรมของเจ้าพลายงาม อ่าคือตั้งแต่เมื่อคืนละ เมื่อคืนก็มาดูอยู่ อ่าแล้วก็ เขาเขากินอยู่บริเวณนี้จน จนถึงเช้านะครับอ่านี่ท่านหัวหน้า สวนป่า เขตบ้านโป่งนะครับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตบ้านโป่ง ทีมงานของเรานะครับสามสหาย นู้นนู่นอีกคนหนึ่งท่านผอ.นิน ก็ หาช้างไม่เจอช้างไปไหนอ้อ ตรงนี้ก็เป็นหมู่หกบ้านไร่นะครับหมู่หกบ้านไร่ทองผาภูมิ เจ้าพลายงามตัวนี้ก็หากินอยู่บริเวณนี้มาเป็นเวลานานเป็นเดือนๆแล้ว นะก็เจ้าของสวนก็พูดไม่ออกแล้วไม่รู้จะทำยังไง นะครับสวัสดีครับพี่จินตนา พี่พี่เจอแล้วเนี่ยพลายงามลูกรัก <laughs> วันนี้มาครบครับนะทีมงาน ท่านผอ.นินท่านหัวหน้าเสด็จมาครบ ก็ ตรงบริเวณนี้ก็ตรงนี้เป็นสวนเงาะ สวนเงาะสวนทุเรียน เดี๋ยวพอช้างช้างช้างจะเล่นน้ำตรงนี้ พอช้างขึ้นจากน้ำเขาก็จะไปกินข้าวโพดข้างหน้าด้านโน้น วันนี้หลวงปู่ก็มาหลวงปู่ก็มา หลวงปู่นั่งอยู่ที่บ้าน เพราะว่ามันสามารถมองเห็นได้ชัดเจน ก็ สวยงามครับช้าง ดูใหญ่ๆจากใน ในกล้องอีกที ตาบอดนะครับตาด้านขวา ตาด้านขวาบอด อาจจะโดนแตนต่อยหรืออาจจะโดน แมลงอะไรสักอย่าง นะก็ เชื่องช้างอยู่ในเชื่องเพราะเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปจนถึงที่นอนเขา นะพอเขาตื่นนอนก็เล่นอยู่สักสองชั่วโมงกว่าจะเดินออกมา ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็จากกันตอนห้าทุ่ม ผมเข้ามาตอนสามทุ่ม เขาก็กินอยู่ในดงข้าวโพด พอห้าทุ่มก็กลับ แล้วสองโมงเช้ามาดูอีกทีเขาเพิ่งจะออกจากดงข้าวโพดเดินเข้าไปนอนก็เลยตามเข้าไปดูที่เขานอน นะว่าเขานอนยังไง ที่พักหลับนอนเขาเป็นยังไงสะอาดสะอ้านหรือเปล่า ก็ไปดูมาเรียบร้อย ก็มานั่งรอจนเขาเขาออก ก็เดี๋ยวสักครู่เขาจะเดินเลาะๆชายป่ามานะครับเดี๋ยวจะเดินเลาะชายป่าด้านขวามือมา จากนั้นก็ ลงเล่นน้ำ พอขึ้นจากน้ำก็ทีนี้ก็เป็นเวลาอาหารเย็น คือข้าวโพด เดี๋ยวกินข้าวโพดเสร็จก็ น่าจะกินทั้งคืน ถ้าถ้าเราไม่ไล่เนี่ยเขาก็จะกินพอประมาณนะประมาณสัก ครึ่งไร่หรือไร่หนึ่งแต่ถ้าเราไล่เนี่ยก็จะประมาณสักสามไร่ มันก็แปลกเหมือนกัน <laughs> ไม่ไม่รู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเวลาไล่เนี่ยเขาอาจจะ ใช้พลังงานมากในการเดินหนีวิ่งหนีวิ่งไปวิ่งมา มันก็เลยทำให้ใช้พลังงานมาก อพอใช้พลังงานมากมันก็ต้องกินมาก <laughs> เห็นชัดไหมพี่ <laughs> อยู่ในนี้ชัดเลย ดูจากกล้อง อ้วนตึ๊บเลย ใหญ่โตมโหฬาร <laughs> ตอนนี้เช ไลฟ์สดในเพจพี่ใหญ่แห่งพงไพร เพราะว่าไปไลฟ์ในเพจของช้างป่าห้วยกระเยงนี่ดราม่าเยอะ <laughs> ก็เลยเอา เฉพาะ เอฟ ซี ตัวจริง ให้ดูก็พอแล้ว ดราม่าเยอะๆไม่ต้องดู พอนินเขาวางแผนแล้วว่าช้างขึ้นจากน้ำเขาจะทำยังไง วันนี้เตรียมเตรียมนี่มาด้วย นี่ วันนี้เตรียมกล้วยมา กะว่าวันนี้เดี๋ยวจะลองป้อนเขาดู ว่าเขาจะ เป็นยังไง ลองป้อนกล้วยดู เดี๋ยวรอให้เขามาใกล้ๆก่อนแล้วเราจะเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ลองป้อนดู <laughs> แต่ก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งกว่าเขาจะเดินมาถึงน้ำหรืออาจจะมากกว่านั้น เพราะว่าเขาเดินไปกินไปไม่ได้รีบร้อนเพราะว่ายังไงเขาก็กินทั้งคืนอยู่แล้ว อยู่อยู่มุมนั้นแหละหัวหน้าเพราะว่ามันจะเดินเลาะ ตรงนี้มาเขาจะไม่ข้ามไปทางนู้นหรอก เดี๋ยวมันจะขึ้นตรงบ้านหลังนั้นแหละ ขึ้นตรงกระต๊อบนั่นแหละ ถ้าหัวหน้ายืนอยู่ตรงรั้วสังกะสีนะมันขึ้นตรงนั้นพอดี